เมื่อสาวๆที่เข้าสู่วัยทองนะคะ อีกปัญหาหนึ่งอ่ะที่ทำให้สาวๆอ่ะมีอารมณ์แปรปรวนอ่ะ แล้วก็ดูทรุดโทรมอ่ะ มีอะไรบ้างมาฟังพี่บุ๋มค่ะหนึ่งในเรื่องของอาการนอนไม่หลับเนี่ย มันจะทำให้หน้าตาเราอะโทรมแล้วเราไปทำงานเนี่ย เราจะรู้สึกแบบว่า ไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีชีวิตชีวา ไม่ได้กระปรี้กระเปร่าในการที่จะอยากทำงานเลย เพราะเนื่องจากอาการของวัยทองเนี่ย มันทำให้เราอะรู้สึกว่ากลางคืนมันนอนไม่หลับอะมันกังวลมันวิตกอะมันชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งปัญหาใหญ่สำหรับสาวๆวัยทองเลยนะคะ แต่ว่าพี่บุ๋มอะแนะนำตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้เป็นตัวสมุนไพรวิจิเน่เขาจะช่วยปรับฮอร์โมน ปรับความสมดุลน่ะ ให้เราอ่ะนอนหลับสบายขึ้น แล้วเวลาตื่นเช้ามานะ บอกเลยนะคะว่าสุขภาพกายหน้าตาใจเราจะรู้สึกแบบสดชื่นอ่ะ เราจะไม่รู้สึก โทรมรู้สึกแบบ หน้าตาไม่สวยอ่ะ คือเราจะรู้สึกสดชื่นสดใสแบบนอนหลับเต็มที่แล้วหน้าตาเราสุขภาพผิวดีอ่ะ แล้วเราจะไม่รู้สึกแบบว่าเป็นกังวลอะไรเลย นี่แหละ คือตัวเนี้ยที่มันมาช่วยพี่บุ๋มอะทำให้พี่บุ๋มแบบว่าสุขภาพดี สุขภาพผิวดี สุขภาพใจดี แล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนนะ ปรับจนแบบว่าพี่บุ๋มรู้สึกว่าพี่บุ๋มมั่นใจในความเป็นสาวของตัวเองอะบอกเลยนะคะว่าตัวเนี้ยเด็ดมาก นะคะ